ขอบคุณทุกความน่ารัก ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ พี่ไข่รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่มีคำไหนจะพูดเลย นอกจากคำว่าขอบคุณนะคะ พี่ไข่ก็เปิดช่องอร่อยหุ่นแซ่บเข้าเดือนที่สิบแล้วนะคะ เริ่มต้นจากศูนย์ผู้ติดตาม วันนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าผู้ติดตามแล้ว รู้สึกดีใจ รู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็คอย support พี่ปูไข่ตลอดมานะคะสำหรับคลิปนี้พี่ปูไข่มีเคล็ดลับของการเปิดค่าการมองเห็นช่องทำให้ช่องของเราค่อยๆเติบโตขึ้นมาฝากนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะอ่ะอันดับแรกเลย ง่ายมากๆ ไม่ต้องเก่งก็ทำได้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นจากการที่เราศึกษากฎก่อนกฎมาตรฐานชุมชน partner เนื้อหานโยบายการสร้างรายได้นะคะ จะทำให้เราไม่ต้องกังวลใจทำไปผิดไปทำไปลบไปนะคะ และจะทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วนะคะ จะทำให้เราไม่ต้องท้อด้วยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเลยนะคะ ถ้าหากว่าพี่ผู้ไข่จะพูดเรื่องเดิมซ้ำๆ เพราะพี่ผู้ไข่บอกเลยว่าทุกวันนี้พี่ผู้ไข่ก็ทำแบบนี้จริงๆนะคะ จนถึงทุกวันนี้พี่ผู้ไข่สามารถสร้างรายได้ได้ทุกเดือน พี่ผู้ไข่ก็เริ่มต้นจากงานพื้นฐาน และให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของกฎกติกาต่างๆ เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ และอีกข้อหนึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากให้ช่องของเราเปิดค่าการมองเห็นและหน้าฟีดของเราลื่นไหลดี นอกจากการเคารพกฎกติกาแล้ว จ่ายเวลาไปอ่านกฎแล้ว เราจะต้องใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในแต่ละหนึ่งวันด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องมือของ Facebook เขามีหน้าที่การทำงานหรือการกระจายการนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้หน้าฟีดเราเหงา หรือเราต้องการให้หน้าฟีดของเราลื่นไหลทั้งวันทั้งคืนอย่าลืมใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบนะคะ เขามีหน้าที่การกระจายการนำส่งที่แตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูปนิ่งตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่พร้อมกับแคปชั่นที่ดีๆ พลังงานใจ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่สร้างสรรค์จรรโลงใจนะคะ และก็กดแชร์ไปที่ story นะคะ เพราะจะเป็นการเปิดค่าการมองเห็นได้ที่ช่องของคุณคิดอะไรอยู่เวลาที่มีเพื่อนๆ หรือกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่มาเจอเราที่รูปนิ่ง ก็จะได้มีโอกาสเจอเราที่ story ด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องมือของ Facebook เขามีมาให้หมดแล้ว อยู่ที่เราแค่นั้นเองนะ ว่าเราจะใช้หรือเปล่า เพราะเขามีหน้าที่การกระจายการนำส่งให้กับผู้คนได้เห็นเราที่แตกต่างกันค่ะ ลงคลิป reel ส่วนตัวพี่ไข่แล้วจะลงวันละ สองถึงสาม คลิปนะคะ ส่วนเวลาก็แล้วแต่เลยค่ะ เวลาของพี่ไข่เวลาที่ดีก็คือเวลาที่สะดวกนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสามารถที่จะ limit ตัวเองได้นะคะ เช้ากลางวันเย็น หรือว่าสามารถที่จะตั้งค่าโพสต์หรือคือก่อนที่เราจะตั้งค่าโพสต์อะเราจะต้องมีคลิปก่อนใช่ไหมล่ะ เพราะอย่างนั้นสิ่งนี้เลยสำคัญนะคะอ๋อพี่ไข่เลยไม่สามารถทำได้เพราะว่าพี่ไข่ทำงานของตัวเองด้วยงานส่วนตัวด้วยนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะหลายอย่างบางทีพี่ไข่ก็อยากตั้งค่าคลิปโพสต์ล่วงหน้ามากเลยนะคะ ติดตรงที่ยังไม่ได้ตัดต่อคลิปหรือว่ายังไม่มีคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคลิปในสต็อกนะพี่ไข่ขอแนะนำนะ ว่าตั้งค่าโพสต์ล่วงหน้าไว้เลย จะทำให้เราสบายใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจ เราจะได้มีเวลาไปทำคอนเทนต์เพิ่ม มีเวลาไปใช้ชีวิต มีเวลาไปทำงาน หรือว่ามีเวลาไปให้กับคนที่เรารัก ให้กับครอบครัว และเราอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลใจ และก็ไม่ต้องรีบด้วยนะคะ ลงคลิป reel แล้วก็ต้องลงคลิป stream ที่ช่องของคนคิดอะไรอยู่ด้วยนะคะ พี่ปูไข่จะลงวันละสองคลิปไม่ได้ไม่ได้เลยจะลงวันละหนึ่งคลิปนะคะ แต่ไม่มีนะที่จะไม่ลงไม่เคยเลยนะคะ เพราะว่าระบบจะได้จดจำนะคะ ลงให้ได้ทุกๆวันสม่ำเสมอ เอาที่เราไหว ไม่ต้องเน้นจำนวนอะไรมากมาย แต่ให้เน้นที่ความสม่ำเสมอ การยืนระยะทำให้ได้ทุกๆวัน ไม่ใช่วันนี้มีสิบลงสิบพรุ่งนี้ลงสามลงสองมะรืนไม่มีเว้นไปห้าวันเจ็ดวัน ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหากว่าเรามีหนึ่งคลิปสองคลิป แต่เราเสถียรและก็สม่ำเสมอกับตัวเองได้ ลงได้ทุกวันทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันแบบนี้จะเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน และช่องของเราจะค่อยๆถูกเปิดค่าการมองเห็นขึ้นนะคะ ความเร็วไม่สู้ความสม่ำเสมอนะคะทำให้ได้ทุกๆวันยืนระยะให้ได้ อย่าทำทำหยุดหยุดอย่าขาดขาดหายหายนะคะ เพราะว่าการที่เราลงคลิป stream ให้ได้ในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยเราต้องทำให้ได้ทุกวัน ระบบเขาก็จะเกิดการจดจำยอดวิวตะมุตะมิก็ลงไปเลยนะคะ คลิปที่ดีของพี่ปูไข่ที่พี่ปูไข่ลงไปไม่ใช่คลิปของที่พี่ปูไข่ลงตอนนี้ หรือว่าลงเดือนนี้นะ คลิปที่สร้างรายได้ให้กับพี่ปูไข่นะคะ ก็คือคลิปของเดือนสิงหากันยาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็มีนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วอย่ากังวลใจเลยค่ะ ลงไปเลย เรามีจำนวนคลิปที่มากพอ ระบบก็จะเกิดการจดจำแล้วก็เขาก็จะดันเราขึ้นฟีดที่คลิปวิดีโอนะคะพอระบบดันขึ้นฟีดวิดีโอแล้วก็เป็นการบ้านแล้วแหละว่าเราจะทำยังไงให้คนจอดดูคลิปวิดีโอของเราทั้งๆที่ระบบก็ดันเราแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆพัฒนาเจ้าของฝึกฝนเจ้าของทำทุกวันทำให้หยุดทำทุกวันทำย้ำๆทำซ้ำๆจนเราเจอเจ้าของ พอเราเจอเจ้าของเราชัดเจนกับเจ้าของแล้ว คลิปเราจะคมคนติดตามเราก็จะชัดเจนกับเรานะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วทำไปเลยค่ะทำให้ได้ยืนระยะให้ได้ในทุกๆวันนะคะพี่ไข่ลงวันละสองคลิป แต่ช่วงนี้ยุ่งมากๆพี่ไข่ก็จะลงวันละหนึ่งคลิป แต่พี่ไข่มีจำนวนคลิปที่เยอะมากๆแล้ว เพราะว่าพี่ไข่ทำไว้เยอะมากๆแล้วนะคะ ก็เลยมีคลิปเก่าที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพี่ปูไข่ได้นะคะ ตรงนี้พี่ปูไข่ก็เลยสามารถลงวันละหนึ่งคลิปได้ ถ้าหากว่าใครจะลงวันละหนึ่งคลิปเหมือนพี่ปูไข่ได้เนี่ยก็คือเราจะต้องมีฐานแฟนที่รักที่ชอบในแบบที่เราเป็นเรา และที่สำคัญคือเรามีคลิปในปริมาณที่มากพอ และคลิปเหล่านั้นเป็นคลิปที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราแบบไม่รู้จบด้วยนะคะ เพราะคลิปเขาจะดีทั้งวันทั้งคืน ตรงนี้พี่ไข่บอกเลยว่าเราเหนื่อยทำคลิปแค่ครั้งเดียว แล้วคลิปก็จะทำงานให้กับเราได้ไม่รู้จบค่ะ ลงคลิป stream เสร็จแล้วอย่าลืมไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ด้วยนะคะ เราไม่สามารถเติบโตบนโลกออนไลน์ได้คนเดียวนะอย่าลืมให้ความสำคัญ ให้ความใส่ใจไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนครีเอเตอร์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปนิ่ง คลิป reel คลิปยาว หรือแม้แต่ไปทักทายที่ไลฟ์สดนะคะ เจอตรงไหนพี่ไข่ก็ทักทายหมดเลย ไม่เลือกค่ะ ไม่แบ่งค่ะ พี่ไข่เจอใคร พี่ไข่ก็จอดไปพูดคุยทักทายทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าเราเลือกที่จะทักแต่กลุ่มที่เราชอบอ่าหรือว่าเป็นพวกของของเราแบบนี้พี่ไข่มองว่าไม่โอเคนะ เพราะว่า Facebook เขาก็จะจดจำนะคะ เขาก็จะไม่นำส่งคลิปของเราไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ และถ้าหากว่าเราปัดคลิปเลือกที่จะปฏิบัตินะพี่ไข่บอกเลยว่าเราก็จะเป็นคนที่ถูกเลือกปฏิบัติเช่นกันนะคะ เพราะอย่างนั้นพี่ไข่ เลยมีความรู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่เดียวกัน พี่ไข่ก็เจอใครพี่ไข่ก็จะทักทายทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะตอบกลับพี่ไข่มาหรือว่าไม่ตอบกลับพี่ไข่มา ทักทายไปสิบกลับมาหนึ่งก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆแล้วค่ะ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์เสร็จแล้วอย่าลืมให้ความสำคัญและก็ให้ความใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเองด้วยนะคะ และอย่าทำทีทำรัวทำเร็วนะ เพราะเราจะเข้าข่ายของ robot หรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เป็นธรรมชาติในเรื่องเกี่ยวกับการสแปมนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโพสต์คลิปไลฟ์ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปเว้นระยะนะคะ อย่าทำทีๆเร็วๆรัวๆแม้แต่การกดหัวใจ การตอบคอมเมนต์อาการอันที่เราจะให้สติกเกอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพฤติกรรมที่เราทำแล้วรัวๆเร็วๆเนี่ยเข้าข่ายในเรื่องของการสแปมค่ะ ศึกษาเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะสำคัญถ้าอยากประสบผลสำเร็จเร็วก็คือ ศึกษาไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็ลงมือทำไปด้วย เราจะประสบผลสำเร็จไวช่องของเราก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นนะคะ เพราะว่าปัญหาจะไม่มาตอนเรียน แต่ปัญหาจะมาตอนที่เราลงมือทำนะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วเรียนรู้แล้วก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะ เราจะได้มีทักษะมีประสบการณ์ที่ต่อยอด เราจะค่อยๆเติบโตขึ้นในระหว่างทาง พอเราเดินทางไปจนถึงเป้าหมาย และเราสำเร็จแล้ว ทักษะต่างๆ เหล่านี้ละค่ะ ที่จะเป็นตัวสร้างรายได้ให้กับเรา เพราะอย่างนั้นเรามีทักษะเรามีความรู้ในตัวมากเท่าไหร่ รายได้ก็จะมากตามค่ะ อย่าลืมพัฒนาเจ้าของให้ได้ในทุกวันนะคะ เพราะว่าออนไลน์ปรับและก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกกำลังใจดีๆที่ส่งให้กับพี่ปูไข่ตลอดมานะคะ พี่ปูไข่ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้พี่ไข่ขอตัวก่อนนะคะ